นี่ทักทายก่อนแม่บอกว่าจะจัดวันเกิด
งานธันวา
จะเอาไรอันไปสองคนก็พี่เก๋ใช่ไหม
งานเปิดงานเปิด
สองคนพี่เก๋ไปงานเปิด
งานเปิดเลยนะจัดที่วัดใช่ไหม
จัดที่วัด
พูดไว้เฉยๆพี่ตุ๊กพูดหนูไม่ได้พูด
ลานกว้างๆแต่ว่าสนามหลวงอ่ะ
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กพูดนะ
ไม่พูดแล้วแต่เต็มที่เลยอ่ะไม่พูดแล้วแต่เต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลย
ไม่ต้องบอกจัด
เออไม่พูด
ไม่
สนามหลวง
แล้วเต็มที่เลยอ่ะ
สนามหลวงจะให้หรือเปล่าไม่รู้หนูอยากจัดสนามหลวงแต่เขาจะให้หรือเปล่าสนามหลวงจะให้
นี่แม่แม่มานั่งคอยแล้วนะคะ
เดี๋ยวทำเรื่องก่อนทำเรื่องขอ
วันนี้แกก็บอกอะว่าจะจัดที่สนามหลวง
เออ
แล้ว
แต่
สลิดนะปลาสลิดแม่อร่อยมาก
อันปลาสลิดแล้วอันจำได้เหรอ
แต่เก๋บอกว่าไม่ได้รับปาก
แม่เตรียมแล้วแม่เตรียมพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเดือนอะไร
นี่นี่ เกิดยี่แปดพฤศจิกา
อันนี้หก
อ่าพฤศจิกา
โอ้ใกล้แล้ว
ธันวา
คิดว่าสามสิบเอ็ดกุมภา
ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้แล้วไม่
หกธันวา
ใกล้แล้วนะ
นานเกินรอ
อันนี้หกธันวา
ใกล้แล้ว
วันที่หก
ตามไปทุกงานแม่บอก
ตัวนี้ก็เกิดธันวาเขาบอกให้ให้ร่วมกันธันวามาแล้วจ้ะ
ไม่หยุดไม่หย่อนตื่นตั้งแต่ตีสี่
อันนี้ไม่หยุดไม่หย่อนจัดคิว
แต่
แอมยุ่งเหมือนกับลูกเลยค่ะ
วาก็เก็บคนคนละมือเขาเนี่ย
โอ้ยคิวแน่นมากเลยลูกชายบอกแม่
นี่ได้ข่าวว่าเต้นเอวเคล็ดเลยเมื่อวาน
ตัวนี้ก็เกิดธันวาเหมือนกันที่สุด
โอ้ยสะบัดสะบ้อนเนี่ย
เมื่อคืนงานสนุกไหม
เมื่อไปเมืองทองธานีหนูให้
สนุกมาก
สนุก
ปลา
เลยเมื่อคืน
สนุกมากเลย
ให้ปลาไม่ใช่ปลาสลิดนะ
ขนาดเมื่อคืนไม่ได้ออกเต้นแต่อยู่ที่โต๊ะนี่เมื่อยเอวมากเลยอยู่อย่างนี้
ให้ปลา
อ๋อปลาตัวเห็นแล้วสองตัว
ตลอดเลย เต้นเต้นลืมตาย
เอออุ้ย
เต้นอยู่ตลอด
นี่คนนี้ก็ใช่ย่อย
ให้ปลาให้น้องไปเก็บเข้าบ้านเพราะว่าบ้านใหม่ไปไหว้พระเต็งมงคล
เวลาเดินน่ะแรงไม่มี ภูเก็ตช่วยพยุงหน่อยคนนั้นข้ามถนน
พอพอเต้นเท่านั้นแหละ
ปลามังกรปลามังกรเงินมังกรทอง
ข้ามถนนไม่ได้กระเป๋าตังค์หายเดอะมอลล์ภูเก็ตไปรับ
โอ้เขาแซวหนูไงว่าเขาบอกเอาไปทอดกินได้ไหม
แต่แต่ตอนนี้นะแม่เต้นไม่หยุดเลยค่ะ
อ่า
เพลงขึ้นแม่ดีดไปเลย
ลืมลืมไปชั่วขณะหนึ่ง
ลืม
ลืมป่วยเลย
เออ กระเป๋าตรงกระเป๋าตังหาย
กระเป๋าตังค์หายอ่ะไม่มีแรงเดินไปลืมไว้เดอะมอลล์
ลืมไว้
ลืมลืมมาวานนี่แม่เต้นเอวเคล็ดเลยค่ะ
แล้วนี้มันก็กลัวจะรถไม่ทันเหนื่อยวิ่งวิ่งไป
ใคร
นี่ไง
เอา
สุขภาพไม่ดีค่ะอัน
ไปหาหมอ
คือว่าไม่ดี
สุขภาพไม่ดีค่ะเต้นลืมตัวค่ะ
ไปหาหมอ ไปไปหาหมอกาด
ไปหาหมอการ
ไปหาหมอกาดเมื่อไหร่หายทันที
หายหมดเลย
เวลาเดินแรงไม่มีต้องพยุงปีกซ้ายพยุงปีกขวา
ต้องพยุงปีก แม่ตุ๊กพยุงหน่อยปวดขาแต่เจอไออันนี่ขาพิ้วไปเลย
พันเป็นเลขแปดเลยอะค่ะ
เมื่อคืนนะแอบถ่ายคลิปไปเยอะนะ
หรอ
เก๋
เออ
เออ
แต่ละคนแต่ละคนดูไม่จืดเลย
ตอน ไอคนนี้แม่ตาสีส้มค่ะไรอันบอกแม่สวยละแรกแม่ใส่แว่นดำ
อ่า
เพราะแม่ไปทำตามา พอเจอไรอันน่ะสวยขึ้นเลยนะเออ
สวยหมดเลยสวยสวย
แล้วเมื่อวานนี้แม่ตู่บอกว่าแหมพอเจอเด็กเนี่ยไปสักคิ้วไปทำตา
เออ
เราก็ว่าก็เด็กมันอ้อนร้องเพลงก็เพราะ
เออเนาะทำให้แม่มีความสุขอะแม่ก็อยากแข็งแรงตามแม่ก็อยากสวยตามแต่ร่างกายมันไม่ไปตามหน้าแม่
เราก็พูด ก็มี แฟนมีก็ว่ามีแฟนเด็ก
เวลาแม่เดินน่ะแม่แม่ตุ๊กต้องคอยอะไรนะพยุง
พี่ตู่
พยุงประคอง
อ่าไม่ไหวแต่ตอนเต้นประคองแม่เมื่อวาน
ไม่ไหว ไม่ต้องประคอง
ไม่ต้องเลยเห็นไหมไม่ต้อง
ออกก่อนใครด้วย
ไม่ต้อง
วิ่งหา
ออกก่อนไง
ประคอง
เพื่อนเต้นด้วย
ออกไปก่อนเลย
แอ
เอาไป
โอ้ยวิ่งหาเพื่อนเต้นด้วย
แอพี่เก๋ก็นั่งอยู่ข้างหน้านะแบบเต้นกันอยู่ข้างหลังแป๊บเดียวเอาพี่เก๋ไปอยู่ข้างๆแล้วมาตั้งตอนไหน
ไว
ไวปานว่า
ไว้นี่
วันนั้นเราตกใจแทบตายแกบอกว่าครูเกตไปรับหน่อยแม่ข้ามถนนไม่ไหวแม่ไม่มีแรงแม่จะเป็นลมแน่ครูเกตเอา
ขนาดนี้เลยเหรอ
วิ่งไปข้ามแย่งแต่ตอนนี้ดูดิแม่เต้นนำเลย <laughs> เลยอ้ำทำให้แม่ปิ้นไป
เขาบอกว่า
หมออั้นเจอหมออั้นหยุดหมด
ก็ พี่พี่โตบอกว่ามีแฟนเด็กเลย
ความป่วยไข้ไม่มี
เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเออ
เลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เมื่อคืนเนี่ยมีการพรมน้ำมนต์นะ โอ้ยอันนั้นน้ำน้ำมนต์เต็มเต็มหัวไอ้เอเลยเอบอกไม่สระผมลกเอหมด
<laughs> และ เอ๊ะบอกไม่สาผมแล้วเพลงอะไรนะเหมือนกันขอตามไปบ้านเหรอ
เออขอตามไปบ้าน
ขอตามไปบ้านมีมีสวด
สวดมนต์
เพียงไง
มนต์ด้วย
สวดมนต์เพียง
เพียงไป
เที่ยง
อันนี้เที่ยงนั่นแหละ
เพียง
เอ้ย
วะ
คาถาดีนะ
พุทธายะอะพุทธายะเพียง
วันนี้เขาวันนี้เขาก็มี นี่ไม่หมดนี่วันนี้เขาก็เพียงนะ
อ่ะ
เออดูตัวอย่างมาวันนี้เลยอันเขาก็เพียงนะ
อ่า
อ่าเพียงน้องแก้มให้หลงไหลเขา
นั่นแหละ
อ๋อ
อ่า
แม่ติดตามตลอด
เด็กคนเด็กคน
แม่
ติดตาม
แก้ม
ได้ข่าวว่าแม่เปิดร้านขายของชำเนี่ยดูแลร้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่เคย
กลับไปเหลือแต่ร้านละงานนี้
ไม่ใช่ ไอ้ลูกไอ้ลูก
ฝากร้านไว้ด้วย
ตาม
อยู่ให้ลูกไอ้ลูกกับหลานขายไอ้ลูกกับหลานขาย
ตามไรอันตลอด ลูกจะลูกลูกกับหลานขาย
นี่ ลูกกับหลานไปไหนไม่รู้ แต่อ้ามทำอะไรรู้หมด
ไปแล้ว
รู้หมด
ไอไอคน
ลูกหลานไปไหนไม่รู้
นี่ลูกค้าที่มาซื้อนี่บอกร้านนี้ปิดทุกวันเลยไม่เคย
แม่ละ
ผมบอกผมบอก
ได้ซื้ออะไรเลย
เวลาไปไปทีบอกป้าผมไม่เห็นป้าเลยป้าหายไปไหนบอกอ๋อป้าไปหาอะไรอันเขาบอกใครอะไรอันพวกไทยใหญ่จะตึกมันอยู่ตรงข้ามกับพวกไทยใหญ่
อ่า
อ่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะที่บ้านก็จะรู้อ่ะแต่พวกไทยใหญ่ก็ไม่รู้
คือไลอ้อนนะ เอฟ ซี เขาส่วนมากจะรุ่นเนี้ย
เมื่อวานนี้นั่งแท็กซี่แท็กซี่บอกว่า
อ่า
รุ่นเนี้ย
ไรอันอ่ะบ้านอยู่ไหน
รุ่นรุ่น
รุ่น
บอกเขาอยู่บางกะปิ
ขาขาเขาเลยก้าว
เขาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัด
รุ่นรุ่นพกน้ำหมากอะลูกเอ้ย น้ำหมากกระชอก
ก็เมื่อวานเนี้ยโต๊ะนั้นเงียบอ่ะโต๊ะโต๊ะพี่สุ
นะ นี่แค่นั่งรอตรงนี้มีใครอายุสี่สิบมั่ง
ไม่มี
ไม่มี
หกใครหกสิบ
นี่ค่ะ
อะไร
หกสิบหมดเลย
พูดจาหยาบคาย
ห้าเก้าห้าเก้า
พูดจาหยาบคายเพิ่งสิบแปดค่ะ
แปดสิบแปดสิบ
เก๋เพิ่งสิบแปดค่ะพูดจาหยาบคายแล้วสี่สิบห้าสิบเนี่ย
ทับไปแล้ว
ตามปากอีกแล้ว
แม่แม่แข็งแรงกันมากเลย
เอแอลก็หนูบอกว่าพี่เก๋เมื่อกี้จะถ่ายรูปพี่เก๋ไปทาปากตอนไหนเนี่ยหนูต้องทาบ้างไงแป๊บเดียวปากแดง
ประเดี๋ยวปากแดงขอสวยขอสวย
แอบไม่แอบ มันจะถ่ายรูป
แม่ เมื่อวานได้ข่าวว่ามาลัยพวงใหญ่นะแม่
อ่า
มาลัยพวงใหญ่มากเลยนะแม่
เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนบอกใหญ่
แม่แม่ทำลายสถิติแล้ว
จัดจัดหนักหนักหนักเมื่อวานนี้หนัก
อ่า เป็นเป็นอะไรคลิปเสียงเหรอส่งเข้ามา
อุ้ย เพราะว่านานา
เดี๋ยวรอรอรถวันนี้
ให้ให้เยอะสี่
วันนี้รถเราไปกี่คัน
สามคัน
สามพัน
สามคันเนาะอ่านนทบุรีหนึ่งคันตรงนี้สอง
ใช่
ตอนนี้แม่มาหกเจ็ดแปดแปดคนแล้วค่ะ
นายแม่แม่เขาถ่ายตอนตอนเราเต้นเขาเห็น
อ่าไปแอบคุยโทรศัพท์ตรงนั้นคนหนึ่ง รอรถอยู่ค่ะแม่พร้อมมากเลยค่ะ
เชือกสั้น
แม่คันที่สอง
มีงานเปิดก็กินคนมาดูแลอันได้แต่เชือกสั้น
รวยรวยปังปังนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ
นี่ อันนี้ อันนี้
เห็นไหมใครร้องเพลงแม่มากตรงนี้นะ
มีทีเล็กสองตัว
อ่าวันนี้คือสัญลักษณ์ไลอ้อนค่ะ
ทีเล็กสองตัว
เอาเดือนธันวาแต่ต้องเอาวันที่
อ่า
น่ารัก
แม่นัดร้องเพลงขอมือเธอหน่อยให้ฟังหน่อย
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยประทับในดวงใจ
อ่าเอาไว้ยื่นมือให้ไลอ้อนไง
ขอใจเธอหน่อย
อ่า
ไว้คอยอุ่นในหัวใจ
แล้วขอรวยๆปังๆหน่อย
เอาเลยๆปัง
อ่ารวยๆปังๆหน่อย รวยๆปังๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ
ไม่จนนะคะ
ใครร้องได้บ้างตอนนี้
เราได้แค่นี้
นี่
อ่า
อ่า
ซ้าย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 
จะจะ เนี่ยท่าได้นะแต่เพลงยังไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปซ้อมเนื้อกันละลูกร้องตั้งสองสามร้อยเพลงลูกร้องได้แม่แค่ท่อนเดียว
เวลาดูนะร้องได้หมด
เออ
แต่เวลามาดูอย่างนี้ร้องไม่ได้
แต่เหรอ ร้องไม่ได้เดี๋ยวลูกบอกไม่รักลูกจริงใช่ไหมเออ
ร้องไม่ได้ ไม่รักลูกจริงใช่
ไม่ได้ไม่รักลูกจริงไม่ได้ไม่ได้
เวลาเปิดเพลงมาฟังนะร้องตลอดเลยแต่ว่าเวลาขึ้นต้นนะ
ร้องตลอดร้องตาม รู้สึกแม่นัทสวยขึ้นนะ
รวยรวยปังปังนะครับ
นะแก้มแดงเลยแม่นัท
เหรอ
เหรอแม่นัทสวยขึ้นนะ
เหรอ
เห็น
ใกล้จะใกล้จะลาไปผ่าตัดหัวเข่าแล้ว
อ๋อเหรอแม่บอกว่าจะไปผ่าตัดหัวเข่า
วันที่สิบเจ็ดยังไม่กล้ารับ
แม่แม่แอลแม่แอลก็บอกว่าใกล้เหมือนกัน บอกว่าเลิกตามลูกอย่าไปผ่าเข่า แม่ แม่เลยอันก็จะประมาณ
มา กลับมาฉลองปีใหม่
อ๋อฉลองปีใหม่นะคะมีแม่ดอยแข็งแรงกับเพื่อนแม่ดอยแม่ดอยฟ้ามืดไหมแม่ดอย
แต่แข็งแรงจริงๆไม่ได้แข็งแรงจริงๆนะ
เมื่อคืนเองเมื่อคืนยังเต้นไม่หยุดเลยค่ะ
นะ นะเต้นไม่
แข็งแรงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่นั่ง
หยุดเลย
เมื่อ
กินอะไร
กับคุณ
คืนเต้น
อ่ะ
คุณนิตาดีกว่า
ตลอดเลย
กินอะไรแข็งแรงมาก
อ๋อ
บ้านมากะปิจะพูดภาษายาเบาหวาน
นี่ก็กินยาเบา
แม่
ชู
หวาน
แม่
ชีช่วยเชียว
นี่ก็กิน
นี่ฮาว
นี่นี่ก็กินยาเบาหวาน
เดี๋ยวกัน
我爱你
เลยอาจจะพูด
อ้าว
I love you 我爱你
ชู ชูชีช่วยเชียว
ครูครูภาษาอังกฤษอะกำลังจะเรียนภาษาจีนละ
ไลอัน ไลอันเก่งภา ไลอันเก่งภาษาจีนนะตอนนี้ทุกคนต้องได้จีนค่ะ
เหรอ
ภาษาจีนน่ะ
อังกฤษกับจีนต้องเรียนให้ได้
เขาพูดไอ้นั่นไง ชูชีชูชี
ตอนนี้แม่แม่กำลังทักทายเรื่องสุขภาพแล้วค่ะ
我是帅个人
หลังจากที่เห็นแม่ดอยเต้นไม่หยุดก็เลยถามแม่ดอยกินอะไรแม่ดอยบอกว่ากินยา
ได้
เบาหวานแม่ดอยกินยาอะไร
กินยา กินยาเบาหวาน
กินยาอะไรบอกน้องเลยอัน
ฮะ
กินยาเบาหวานเลยแข็งแรง
จ้า
แต่มีคนก็สงสัย
แต่วันนี้ไม่ได้กินยังไม่ได้กินเลยค่ะ
ยังไม่ได้กินเลยลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเนี้ย
ใช้ยาอะไรอันแข็ง
อ๋อ
เดี๋ยวเย็นนี้ได้กิน
แรง
เดี๋ยว
แล้ว
ใช้ยาอะไรอัน
ได้ไปกินยาได้ไปกิน
อันนี้ฟังเพลงฟังเพลง
ใช้ยาอะไรอัน
จะยาอะไรอัน
ได้
ยาคือเพลงไง
เนี่ยที่ร้องได้นะ ผิดพลั้งยังไง
อ่า
ก็ยัง
ใครร้องเพลงจีนได้ใครร้องเพลงจีนได้
นี่ก็ร้องได้
โอ้ยเพลงนี้เพราะมากเลยที่ไรอันร้องอ่ะนานเท่าไหร่ก็จะรอ
นี่ร้องได้
ใช่ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้เรียกนั่งไม่นั่งเดี๋ยวกางเกงยับ
เนาะเพราะเพราะมาก
เท่าไหร่ก็รอเห็นเต้นไม่สวย
เนาะ เนาะเนาะเพราะมากเลย มันมีมันมีมันมีเนื้อเรื่องนะที่ว่านานเท่าไหร่จะรอ
นะ เมื่อคืนเนี่ยนั่งเรียกนั่งไม่นั่ง เดี๋ยวกางเกงจะยับ
ใคร ใคร
นี่ไง
นี่ล่ะ
แต่ไปเต้นเนี่ยเดี๋ยวกางเกงไม่สวยไง
เอาเหรอตายแล้วแม่เรา แม่เราแล้วทำไมแม่แอลไม่ทิ้งไม้เต้นกับเขาอะ
มันไม่นี่ค่ะมันมันเป็นความผิดพลาดค่ะ
แบบลืมป่วยอ่ะ
แม่ดอยก็อยู่ข้างๆกันเลยเต้นไม่หยุด
น้ำหนักมันไม่น้ำหนักมันตัวเราไม่ไม่ได้แล้วเอาน้ำหนักที่หนักไปวางอย่างเงี้ย
เขาเต้นใหญ่เลย
มันก็มันก็เลยซุมันก็ซุตัว
เขาเต้นใหญ่เลยแม่มีความสุขโอ้ตอนนี้ก่อสร้างตรงนี้
ขนาดเมื่อคืนหนูใส่ส้น
มันก็
เสียงดังมาก
สูงนะ
เหมือนกับคนซวยอ่ะ
กลัวส้นจะสูงด้วย
ของพวกนี้มันเป็นเสี้ยววินาที
เขาบอกว่ารถเลี้ยวเดี๋ยวเราดูรถก่อนอ้าวรถมาแล้วค่ะรถมาแล้ว
ต้องซื้อเวลา
โอเค
เดี๋ยวจ้าเอ๋แม่แมวต้องอยู่ในนั้น
รถมารับแม่แม่แล้วค่ะ แม่พร้อมแล้วค่ะคันที่สอง คันที่สองไปเลยค่ะ
ครบแล้วออกได้เลยนะคะ
ออกได้เลยค่ะครบแล้ว
ข้างหน้าก็จะมีคนนึง
ไปไปดูค่ะ
ไปก่อนนะคะ ออกได้เลยนะคะครบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เก้าคนคันละเก้าคนสิบคน ใครขาไม่ดีก็ช่วยค่ะคนขาดีหน่อย ข้างหน้าให้แม่แอวนั่งหน่อยเนาะแม่แอวแกขาไม่ดี
ตามไว้
อ่าค่ะสวัสดีค่ะ อ่า
อันนี้ให้ให้ว่าง ให้ไปนั่งกับคุณสุนิตา คนขาไม่ดีต้องไปหาหมอ
อ่าคนขาไม่ดีไปหาหมอกาด
คุณนิตาก็จะนั่งหลังสุด
ใครใครขาดีก็หลบให้ขาไม่ดีนั่งหน่อย
แล้วนั่งนั่งมันต้องได้นั่งอยู่
ป้าหนูนั่งนี่
อ่ะ แม่เขาขาไม่ดีเดินไกลลำบากก็นั่งใกล้ๆเนี่ยค่ะ
ขามันรีบ ไม่ขามันต้องห่วงเพราะว่าอยู่ในรถแล้ว
ขา ขา ขามันอะไรนะไม่ได้
ขารีบจ้า
เดี๋ยวให้หนูลงก่อนหนูจะนั่งตรงนี้
ขารีบขารีบเดินใช่ไหม
ขารีบเดิน
อ่ะแม่นั่งเลย
ขึ้นเลยค่ะ
แม่เขาจะขาเหยียดไม่ได้หมอนัดผ่าเข่าเข่าเขาไม่ดี
ใช่ใช่ข้างใน
แล้วก็แม่ตุ๊กนั่งไหน
นั่งข้างหน้า นั่งข้างหน้าเหรอ
เพราะว่าช่วงนี้
เอานั่งหน้าไปแม่มา
ช่วงนี้มันเพิ่งออกเดี๋ยวเมารถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าไปครบแล้วนะ
เดี๋ยวถ้าถึงเย็นแล้วจะนั่งกับคุณนิ
เหลือใครคะ
ไม่ครบคนสวย
ตา
อ่าเอา
ใคร
ตรงนี้ครบแล้วคือไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายน้าแมวน้าแมวเออ่อน
ไม่ได้ถ่ายคนสวยเลยโอ้โหสวยที่สุดสวยในซอยสวยที่สุดสวยในซอยเลยสวัสดีค่ะ
นี่ สวยที่สุดเลยค่ะ สวยที่สุดสวยในซอย สวยเกินบรรยายสวยไม่บรรยะบรรยัง
คน เออใช่ไม่รอใครด้วย
สวย
คุณนันอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่รอใครด้วย
สวยไปหมดสวย
สวยไปหมด
สวยไปหมด
ไม่สวยไปหมดสวยไปหมดมันจะหมดเวลาสวย
สวยไปหมด
มันจะหมดเวลาสวย
สวยค่ะค่ะใช่
ขาดคุณนันเหรอ
ครบแล้วค่ะคันนี้ครบแล้วโอเคค่ะอ่าโอเค
มาครบแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
สาวบางกะปิ
สู้ๆลุยลุยเอาไงแน่วะ
สู้สู้สู้ เมื่อคืนเมื่อคืนนอนดึกวันนี้ตื่นเช้าเป็นไงแม่
โอ้โหง่วงเหงาหานอน
สดชื่ นเมื่อคืนเต้นเยอะไปหน่อย
ลาเต้นเยอะไปหน่อยคนไม่เคยเต้นก็เต้นนะเมื่อวานได้ข่าวว่าเอวเคล็ดไปหลายคน แม่แม่สัวลุกจนโต๊ะโต๊ะกระเด็นเลยค่ะ
เต็มที่
เต็มที่ปกติแม่สูไม่เต้นเลยค่ะ
เพลงดีมาก จัดเพลงดีมาก
เมื่อเมื่อคืนแม่แม่
สนุก
สนุกมาก
เมื่อคืนแม่สูกินน้ำแก๊กฮวยเยอะหน่อยใช่โอ้
อ๋อละ สนุกมากเลย
ใช่ป่ะไอ้ขวดนั้นใช่ป่ะ
น้องทิพย์บอกว่าน้องทิพย์ด้วย
ไม่ไม่ไม่ทานทิ้งไม่ไม่ทาน
ไม่ใช่น้องทิพย์
ว่าเชียร์เชียร์แม่
นี่
เชียร์เชียร์แม่เชียร์แม่จุ๋มใช่ไหม
เชียร์แม่แม่
เรียกออกก็ไม่ออกเต้น
แม่จุ๋มดื่มเองอ่ะ
นี่คุณนันก็ไม่ใช่เบาเมื่อวานอ่ะ เอวอ่อนเลย
เสียงแหบเสียงแห้งเลยเนี่ย
เสียงแหบเสียงแห้งเลย เดี๋ยววันนี้แม่จะสนุกสนานอีกนะคะ
วันนี้เอาใหม่
โอเคค่ะโอเควันนี้แม่จะไปไหนกัน
ไปศรีราชา
ไปหาใครคะ
หาอะไรอ่ะ
เมื่อคืนนอนดึกตื่นเช้า
สดชื่น
เอาสดชื่นเพราะว่าจะไปหาลูกชา
ใช่
ย
น่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักท่อนดิ
โอ้เป็นเด็กนักเรียนกับครูเลย
มาลูกชายค่ะเด็กนักเรียน รวยรวยปังปังนะคะ
น่ารักมาก
ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ได้แค่นี้ใช่ไหมแม่
ได้แค่นี้แหละ
เดี๋ยวเราจะซ้อมร้องเพลงกันนะ อ่าผ้าได้หมด